ตอนแรกแม่ไม่จะรู้ว่าแม่ตาบอด แม่ใกล้นุ่มใกล้นุ่มทุกวัน อยู่ในตลาดเนี่ยครั้งแรกแม่ว่าแม่มันเครื่องเครื่องตาแต่มันเครื่องมาก็ไล่เดือนเลยแหละแต่แม่คิดว่า น้ำตาขี้ตาหรือว่าก้นตามันอะไรนะ ซึ่งพอมันเครื่องมากมากก็เปิดกะไปไอ้หมอตรวจหมอตรวจกับหมอก็บอกว่าตาคือเม้นในกลางบ้านแต่ตามเรื่องซุ้งกระบี่ซึ่งแม่แม่ว่าถ้าว่าไอ้นี่คือยอมแบบเร็วๆยอมแบบเร็วๆคือรู้เลยว่าตาเม็ดเลยก็ต้องเอาแบบเร็วๆใช่ไหมไปโรอยู่ไม่ได้ จะกี่อย่างในโรคไอ้ทำงานเรา อืมแม่มีประกันแม่ไปแม่ไปไปตั้งได้ไหมวัฒนแพทย์ตึงหมอว่าก็ดี ตึงวัฒนแพทย์ก็ไปตึงก็เขาสวดวันนั้นหมอสวดแล้วก็ หมอบอกว่าเป็นต้อเนื้อเลยต้อกระจกด้วยตึงก็ โรคต้อเนื้อก่อนไม่ได้นอนต้อต้อเนื้อ ไม่ได้นอนปักฟืนกลับบ้านเลยหมอให้เลือกหมอว่าอ่าคนไข้จะเอาแบบเหยื่ออุ้มรกหรือว่าจะเอาไม้ แต่ถ้าว่า เอาไม้ก็แบบก็แบบตามธรรมดาตัวไปแบบนั้นเลยนะซึ่งก็แม่เลือกเอาตีเลือกเอาเหยื่ออุ้มรกค่ะ อาการดีปกติดีไม่เจ็บไม่ปวดพอลอกต้อเนื้อเสร็จก็หมอนัดเดือนลอกต้อกระจกไปผ้าผ้าต้อกระจกกะข้าวห้องผ้าตัดแกบอกว่าก็แม่นตำยักสักนิดแต่ไม่เป็นไรแกบอกกัน แกล้งแกว่ะ
แม่ก็เหลือเห็นสัก
เอ็นเอ็นนิ้วเอ็นเอ็นนิ้วเลยแม่แม่ปิดข้างนี้แม่ก็ดูเอ็นนิ้วนี่แม่จะดูเอ็นตอนที่แม่ตั้มบอกมาแม่ดูเม้นกับแม่มั่นใจว่าแม่ต้องเอ็น บอกหมอบอกว่าไม่เป็นไรอ่าจะเอ็น กลับมาบ้านก็คือว่าหมอบอกให้กลับมาดูแลตัวเองเออ เมียยกของนักอยู่บ้านนั้น ก็คือว่าพ่อแม่ทำไรพ่อก็ยกตาย แล้วก็ ยกตาตามเวลาให้กินยาตามเวลาแกก็ทำให้ทุกอย่างที่หมอตามที่หมอสั่งมา ว่าผู้ป่วยคนที่ว่ายีไปตัดต่อก็คือ ไม่ต้องกลัวมันอะไรไม่เจ็บ อืมก็อายอายบายบายหมอก็ใจดี พูดดีใจดีพยาบาลทุกคนก็เขาก็ดีค่ะ